มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชมือนี่ครับผมทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ครับ clearing ครับพื้นที่ในเนื้อที่สามงานหกตารางวาตั้งอยู่ที่บ้านโนนสว่างตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับพื้นที่แปลงนี้ครับผมในเนื้อที่สามงานใหญ่โตครับผมอยู่กลางชุมชนจางหมู่บ้านครับผมที่แปลงนี้ดูครับอยู่ไกลกลางนะครับผมติดทางสาธารณประโยชน์นะฮะกว้างประมาณยี่สิบสามเมตรนะครับเดี๋ยวจะพามาดูอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้สวยงามยังไงครับเหมาะกับการสร้างบ้านสร้างเฮี้ยงสร้างที่อยู่อาศัยเขามา clearing ครับนะครับผมมา clearing มาดูครับผมดูมาดูอาณาเขตครับผมมีขอบเขตรั้วมีหมุดชัดเจนนะครับ ตรงนี้ นะครับมีหมุดชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมอ่า หากพี่น้องปองปายนะครับผมหน้าติดทางสาธารณะครับผม ติดทางสาธารณประโยชน์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เมตรครับนี่ติดทางสาธารณประโยชน์ยี่สิบสี่เมตรไปฝั่งนู้นครับมองไปเลยครับอ่า ฝั่งนู้นครับจากฝั่งจุดฝั่งนู้นครับเห็นเห็นกอไผ่บ่ครับอันนั้นก็คือเดี๋ยวพามาดูครับโซนนี้ครับมาดูหมุดหมุดฝั่งนี้ครับมาเลยครับ อ่า จะเห็นนะครับ ป้ายอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์ครับผมเนื้อที่สามงานหกตารางวาครับผม สามแสนบาทครับ ติดต่อทีมงานเราได้พร้อมส่งมอบนะครับผมโฉนดคุดแดงพร้อมส่งมอบโอนฟรีครับผมราคานี้ ฝากตอนพี่น้องปองไปมาดูครับมาดู นี้หมุดชัดเจนครับ ล้อมรั้วขอบชิดมีหมุดมีอาณาเขตชัดเจนเข้าไปด้านในฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดู โซนด้านในครับมาเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมได้ทำการเคลียร์ลิงนะครับพื้นที่นะอันนี้หน้ากว้างยี่สิบดูดูครับหน้าด้านหน้ากว้างยี่สิบสามเมตรลึกครับผมลึก ลึกยาวสี่สิบห้าเมตรครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะจะมาสุมครับกำลังจะมาสุมนะครับ ให้มันเบิดหนาฝนก่อนนะครับผมอ่าอันนี้เป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดนะครับอ่า มีอาณาเขตมีขอบเขตชัดเจนครับ ตรงนี้เลยเห็นไหมครับอ่าตัวนี้นะครับผมด้านหลังนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับ ด้านหลังลึกยี่สิบห้าเมตรกว้างยี่สิบห้าเมตรครับด้านหลังมานี่ครับ นี่พื้นที่ของเราทั้งหมดครับ ยี่หมุดฝั่งนี้ ไปเลยครับผมยาวครับผมลึกสี่สิบห้าเมตรจดหน้าทางสาธารณะสี่สิบห้าเมตรนะครับมีขอบเขตชัดเจนครับ มี อาณาเขตอาณาจักรชัดเจนครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มีหมุดชัดเจนขอบนี้ก็มีหมุดชัดเจน อ่ะ นะครับมีโอกาสนะครับผมมาดูอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับผมพร้อมเสิร์ฟต้อนพี่น้องป้องปายในเนื้อที่ครับผมสามงานนะครับผมหกตารางวาพร้อมโอนส่งมอบให้แก่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ